สวัสดีครับ ผมเกียรติไทยเวเลสสาขาอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาสวนของพี่ออสนะครับ บ้านโนนประเสริฐนะครับ เพื่อเราจะมาติดตามแล้วก็มาถามพี่ออสว่าที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเราละไอ้น้ำยางเป็นยังไงแล้วก็ หน้ายางเป็นยังไงบ้างนะครับสวัสดีครับพี่ออสเนี่ยเอ่อพอดีนะครับกำลังหย่อนกรดพอดีนะครับเนี่ย
ครับผมมาดีครับ ครับครับกำลังรอกด ครับผม
อันนี้กี่มีดแล้วพี่
โหโหระมีดครับ
โหละมีด
ครับผมโหระมีด
อ๋อนี่โหละมีดนะครับ อันนี้เราไม่ได้กรีดให้ดูนะครับ <laughs> วันนี้เพราะว่าแกเพิ่งจะหยอดน้ำกรดนะครับเนี่ย
ยังย่อยอยู่
เราเออ เพิ่งจะหยอดน้ำกรดอันนี้มีดเดียวใช่ไหมครับนี่
ครับผมมีดเดียว
อันนี้มีดเดียว เป็นไงบ้างครับพี่เอเวอเรสต์เนี่ยใช้ไปแล้ว
ได้ผลครับ
ได้ผลนะครับเนาะ
ได้ผลอยู่ ครับได้
ถ่ายเมียก็เห็นน้ำแน่
ได้อยู่
เดินก็ไปถ่ายเมียเห็นน้ำแน่
เอ๊ะ ของสิพาบอกตัว
ครับได้ดี น้ำยางออกดีข้นดีอยู่ครับน้ำหนักก็ได้
อืม จ้ะ โอ้โห
สวัสดีครับพี่ อันนี้ อันนี้ก็มีดหนึ่งเหมือนกันนะครับเนี่ย อ๋ออันนี้ก็มีดหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอ้ยางออกดีเนาะ ขายครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนี้ได้กี่โลครับพี่
ตันค่ะ
ไอ้ยางยางกี่ต้นครับ
พันสาม
พันสามได้หนึ่งตันต่อหนึ่งครั้ง
ค่ะ
โอ้แดงว่ายางออกดีอยู่เนาะนี่นะครับ ขนาดไม่ค่อยมีใบแล้วนะครับนี่ที่ใช้เอเวอเรสต์ของเราก็ ยังออกปกติอยู่นะครับยาง ใช้แล้วเห็นผลจริงนะครับ ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรานะครับ เนี่ย
อืม
ใช้ทั้งปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยน้ำนะครับ
ขึ้นแล้ว
ครับ วันนี้ผมเขียดไทยเอเวอเรสต์สาขาอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรก็ขอขอบพระคุณพี่มากนะครับครับ